ครับ
ค่ะ
หรือแม้แต่เรื่องการอดอาหารเนี่ยเขาก็มีอะไรกลุ่มศิลปะปลดแอกเนี่ยนะครับเขาก็โพสต์ภาพ แล้วก็เขียนข้อความทำนองว่าเพนกวินอดมาแล้วยี่สิบแปดวันรุ้งอดมาแล้วสิบสี่วันรุ้งอดแบบเต็มรูปแบบแล้วเหรอ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
สิบสี่วันนะ เออ นะแล้วก็พูดถึงนี่แล้วไปเปรียบเทียบว่าตอนนี้นับแล้วเนี่ยเพนกวินเนี่ยกำลังจะครบหนึ่งเดือนเต็มในการอดอาหารนานกว่าช่วงเวลาของคานธีซะอีก
โอ
คือคุณกำลังจะบ้อกว่าเพนกวินยิ่งใหญ่กว่ามหาตมะคานธี
โอ้โหแต่เพนกวินไม่ได้อดแบบไม่ได้อดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ประเด็นดิฉันว่านะคือเป็นการจะจุดประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะว่าคนลืมไงคะ
นะ อ่า อืม อืม
คนลืมเพนกวินคนลืมรุ้งเพราะว่าคนมัวแต่ไปสนใจข่าวโควิดแล้วก็ไปเที่ยวสงกรานต์กันจนลืมคนเหล่านี้ว่าอย่าลืมสิยังมีสองคนนี้ที่อดข้าวมาเป็นเวลายี่สิบวันสิบห้าวันแล้วนะ
อืม
อ่า
คือถ้าคนลืมเนี่ยแสดงว่ามาตรการนี้ไร้ผล
ไร้ผลค่ะนะคะแต่เอาเอาดีๆถ้าหากว่าอยากจะออกมาเหมือนกับได้รับอิสรภาพเนี่ยนะคะถึงแม้จะเป็นชั่วคราวก็ตามเอาวิธีการหมอลำแบงค์ไปใช้
ฮะ
นะคะรับรองแต่ไม่ไม่ไม่รับรองเออเรียนเชื่อว่าศาลท่านจะรับฟัง
อืมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยศาลก็ให้โอกาสหลายรอบแล้วนะแล้วก็กลับไปทำเหมือนเดิมอีกเนี่ยนะครับ
นะคะ อืม
ทีนี้ในส่วนของกลุ่มรีเดมเนี่ยเขาก็มีการประชุมกันนะคุณนิตยาเหมือนกับหาโหวตกันว่าตกลงเราจะเคลื่อนไหวกันต่อดีไหม เขาลงมติกันทางออนไลน์
อืม เหรอคะ
ล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าจะมีการ
ค่ะ
จัดชุมนุมกันในวันเสาร์ที่สิบเจ็ดเมษายน และกลุ่มรีเดมเนี่ยนะครับแกนนำกลุ่มคนสำคัญผู้ก่อตั้งก็คือนายทัตเทพเรืองประภัยกิจเสรีหรือว่าฟอร์ด แกนนำกลุ่มเยาวชนปลดแอกตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ มีข่าวว่าหนีไปแล้ว
<laughs> เอาเหรอ
นะเพราะวันนั้นไม่ไปรายงานตัวไง
อ๋อใช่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 แล้ววันชุมนุมวันที่สิบเจ็ด
อ่า
สิบเจ็ดคนยังสนุกกับสงกรานต์อยู่เลยมั้งอืม
อ่านะ แล้วมันก็ยังโควิดอยู่ด้วยนะ
โควิดด้วยนะคะอ่ะเหลือเวลาอีกนิดหน่อยเมื่อวานนี้มีพรรคการเมืองใหม่ค่ะ
ครับ
เปิดตัวชื่อว่าพรรคสั้นๆพรรคพลัง
พลังอะไรพลังเฉยๆเนี่ยนะ
พลังเฉยไม่มีเฉยๆด้วยนะ พลัง
<laughs> พลังอ่าเนี่ยนะครับแต่ผมดูโล
เออ